กระเทียมเจียว
มันจะแบบมันจะแบบ
ที่คนจึ๊กตัว
ก็มีหม่าล่าด้วย
ตัวครับ
มา
มันเป็นสาหร่ายนะคะ
เนาะ เดี๋ยวแล้วก็หมดแล้วก็หยุดเจเลย
ไม่เวลาไม่ดูหนังเกาหลีสืบสวนใช่ไหม
เนี่ย
เวลาเขาฉลองกันเขาจะหิ้วเต้าหู้มาเลย ฉลองกัน
เขาอาจจะชอบกินก็ได้
จืดอ่ะ
จืด
ก็เต้าหู้เย็น
เกาหลีเขาต้องกินเขาต้องกินโซจูด้วย
มาช้อนเหรอ
เนี่ยต้องกินอันนี้ตัวหรือเปล่าเนี่ยเป็นฟูน่ะ
อืม
ไอเลิฟอัน
แปลกใหม่รสชาติ
นะ
ที่มันโรยหน้าทะเล
เขากินกรอบๆข้างบนด้วย
ทะเลยากิ
กินตะเกียบเหรอ
มาเขาเรียกว่าอะไร
ใช่
ตะเกียบมันมันทิศกันอะกินไง
พวกกระเทียม
ก็ฉีกออก
แหม
ไม่กินกับอันนี้ข้างบนอ่ะ
ข้างบนมันจะแบบหอมหอมหอมอ่ะ
เออ อืม
มันมีรสชาตินิดนึงอ่ะ
เอ๊ะเหมือนกระเทียมเจียว
มันจะแบบมันจะแบบ
ที่เคยที่มันโรยหน้า
เขาเรียกไอ้
ไอ้ลูกกลมๆอ่ะทะเลทะเลยากิ
ที่มันใส่ปลาหมึกอ่ะ
อืมอืม
แก้มดูเห็นเห็นนี่ไหมเห็นเห็นอยู่ไหม
เห็นค่ะเห็น
มันก็แปลกใหม่เนาะ
อืมออกแปลกใหม่
เขาก็ไม่เคยกินนะ
อูอ่ะอูอ่ะ
ใช้ผิดด้านอีกดิ ถูก
เติมให้เต็มเขาบอก
ถ่ายหนังเกาหลีดู
สนุกมาก มันบอกว่าไปดูเรื่องนั้น ที่มันตลกตลกอ่ะ
เรื่องอะไร มักไปจอง
เรื่องอะไร
มิสเตอร์บีน มิสเตอร์บี
มิสเตอร์บีน
มิสเตอร์บีน
มิสเตอร์บีนมันยูทูบเบอร์
มิสเตอร์ มิสเตอร์บีน
ก็อร่อยนะแปลกใหม่กินให้มันเปรี้ยวๆก็อร่อย
ที่
ทำไมเขา
กินตอนไหนเขากินตอนไหนนะเนี่ย
ก็กินเวลาฉลองปิดพอดีได้
เนี่ยเราก็ปิดคดีได้เหมือนกันวันนี้
ปิดคดีเลย
ไม่เดาถูกหรอก
ผิด
เดาไม่ถูก
ไม่บอกมีใครเดาถูกหรอกเพราะว่ามันค่อยๆคลายคลายมาให้เราดูเนี่ยหรอค่อยๆคลายปม
ใช่ ใช่เดาไม่ถูก
แก้มจบแล้วเหรอรู้จบยัง
ยังใกล้จบตอนมันมีสิบสองตอนใช่ไหมคะที่ดูถึงตอนสิบเอ็ดละ ถึงตอนที่มันกำลัง
ใช่
ยัง
ตามจับทนายจินอ่ะ
ยังไม่ใช่เขาจับทนายจินแล้วเหรอ
จำนายจีนก็ใช่ทนายจีน
ใช่ค่ะ
ใช่ก็จบแล้วแหละ เดี๋ยวมันมาจบไปเที่ยวนี่ ที่เขาในเชียงราย
เชียงราย
อ๋อเนี่ยเก็บเพเอาเนี่ย
คืออะไรอ่ะ อยากรู้จังเลยอันที่อะไรมา
หาดอะไรทากาหาดอะไรนะ
โอ้มันทำมันมามันคิดยังไงมาเชียงรายเนาะ
ปิดออนไลน์ขายแต่หน้าร้านเลย
หาด
จิ้มมา
หมูกรอบ
ตอนนี้ไม่ได้
จิ้มมา
วันนี้
แก๊ปดีนะ
วันนี้หมูกรอบวันนี้เยอะมาก
พัน แก๊ปพันเจ็ดนะเนี่ย
หรอขอโทษเลยหมูกรอบเยอะมาก อ่าอันเก่าก็เหลือแล้วอันใหม่มาเยอะมากที่ค่อยบอกว่าเขาให้เยอะมาก
อ๋อแล้ว
เที่ยวว่าน่ะช่วงนี้คนไปเซ็นทรัลเยอะ
หมูกรอบจะหมดแล้ว
จริงๆนะ
อร่อยนะจิ้มไม่โดนเปรี้ยว
หล่นหมดเลย
ในสั่งไม่ได้บ่กินนะมันจืดจืด
กินกิน
ๆไม่ไหมกินไม่ได้
กินไม่กินอร่อยอยู่ ก็อร่อยในแบบฉบับ
มันมัน
ไว้ตรงนู้นเนาะ
มันบ่แม่นเทส
เก็บไว้ตรงนู้นได้ไหมมันมัน
มันบังหน้าพ่อ พ่อเลยไม่หล่อ
พ่อไม่หล่ออยู่แล้ว กิน ของพ่อพ่นไฟด้วยนะข้าวหน้าไฟ
ไม่พ่นไม่พ่น
ของพ่อทูโทนพ่นไฟ
ไม่เขาเขาพ่นแต่เขาเขาไม่
เรากินแล้วพ่อเป็นมังกรครับ
โอ้ยมาพ่นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มาพ่น
พ่นมา
ไม่พ่น
เขาเรียกว่าไฟลุกมา
ก็ต้องไปดูหน้าหน้าร้านตรงที่เขาเขาย่างย่างตรงเตาทีละชิ้นทีละชิ้นนะคะพ่อ
พร้อมไหมเนี่ย อ๋ออืม
ก็เลยแบบจะนานนิดนึง
อืม มาแล้วมั้ง
ทำแล้วจะพ่นไฟพ่นพ่นพ่นไฟ
ฉันต้องการสิ่ง
มาแล้วของใครเอ่ย อันนี้คืออะไร
ฉัน
กุ้งข้าวหน้ากุ้ง
ที่ซุปมิโซะของแก้ม
ซุปมิโซะ
ข้าวมันกุ้งของมาเก็บ
ฉันชอบซุปมิโซะนะฉันอยากชิม
ไม่ทุกจานมันมีซุปให้
ไม่ใช่
ต่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่แกสั่งเพิ่มค่ะขอไทยเพิ่ม
อืมไป
จริงเหรอ
บอ
จริงค่ะจริง
แซ่บเค็มๆยี่สิบเก้าบาท
นะ
ทำทาทำทาจุง
อ้าวเพิ่งกลับไปแล้วเป็น
แต่หมดไม่เป็นไรของแม่เอาแม่ถ่าย
อุ้ยจะจบ
เอาเอาของแม่ถ่าย สวย
คนเก็บแล้ว
นั่นเนี่ย
เออไปตรงนั้นดิ
ซุปมิโซะคือซุปที่เก็บชอบที่สุดในชีวิตน้องเก็บ
แต่มันเค็มนะอันเนี้ย
อืมบอบอ มันจะถึงแค่น้องเก็บก็ชอบ
เห็นเห็นเห็นแม่เห็นแม่เก็บกินไหมก็อยากให้ถ่ายเห็นมาเก็บกินเลย
ไม่เห็น
เก็บไว้เป็นความทรงจำ เห็นไหม
เอ้ยเอ้ยอย่างเงี้ยดีเลยค่ะ
โอเคเออ แล้วก็แม่ไม่ติดแม่ด้วย
เอาเหรอ
ติดได้ไม่เป็นไร
ทีหลังไม่เก็บสั่งเพิ่มนิดเดียวก็หมดแล้ว
ถ้าอาบน้ำแล้วล้างหน้าแล้ว
อืม มัน นับนับปกจัด
มีไซส์อะไร
มาแล้วนี่คืออะไรครับ
นี่ของแก
ไข่ออนเซน
อืม นี่แหละครับปลากุ้ง
มีกุ้งเพิ่ม
อันนี้เป็น ทูโทนข้าวไฟ
ปลาสูตรโทนพ่นไฟ
ไฟ
โอ้ยน่ากินอ่ะก็ชิมอันนี้หน่อย
น่าจะเผ็ดน่าดูเลย
โอ้สูตรโทนพ่นไฟอ่ะใครจะกินกับพ่อมั่งเชิญเลยจ้ะ
ค่อยเอาปลาสบะมา
เดี๋ยวเขากินด้วย
เฉพาะกับข้าวเขาจะแบ่งข้าวกับเจ้า
กินเลยอ่ะ กินกิน
อืมกุ้งเด้งมากเลยไม่ชิมเปรี้ยวมาก
แก้ม สูตรโทนพ่นไฟใครกินก็กิน โอ้โห
อืมกุ้งอร่อย
เผ็ดเลย
เฮ้ยกุ้งอร่อย
ก็มีหม่าล่าด้วย
จริงๆอ่ะ
มาล่าแบบเค็มๆอร่อย
อืมอร่อย
อืม
อร่อยสุด
อร่อย
นะ
อร่อย พริกมันข้นๆอร่อย
ๆเผ็ดจังครับ
เผ็ดไม่เผ็ดอร่อย เห็นไหม
อืม
เนี่ยไม่มีพริกเลยชิมหน่อย
มันคือพริกหม่าล่าหรือว่าพริกอะไรคะ
พริกลองชิมดิมีเอกลักษณ์ของตัวเองอร่อย
อืม
ไม่เผ็ด แล้วก็ไม่มาล่าจ๋า
อืม
ถือว่าอร่อย
อร่อย
อย่าพูดเหมือนพ่อเป็นนักวิจารณ์ครับ
ครับครับ ลืมครับ ลืมตัวครับ
โอ้ลืมสั่งกล่องนะ
อ๋อของพ่อบวกไข่ออนเซ็นไหมคะ
เหรออืม
งั้นก็เทไหม
อ๋อ
อืมใช่จริงเหรอ
เทเทเลยนะคะ
ใช้ได้เหรอใช่เลย
เทเลยค่ะแล้วพ่อก็แบบ
คลุกเข้ากัน
จริงเหรอ
คลุกๆให้เข้า
คลุกกับพริกเหรอพ่อ
แล้วพ่อก็กินหมูกับไข่
ทำให้มันนัว
สวัสดีเรียกแก๊ปไปรับร้านปิดแล้วทำยังไงดี ร้านอ้วนปิดยัง
อร่อย
อร่อยอะ
ๆร้านนี้เป็นร้านที่แกมสั่งแกมคือมันบอก
แม่น
ไม่อร่อยจริง
ว่าทำไมคน
ขอกินคำหนึ่ง พ่อกินกุ้งหรือยังคะ
เมื่อกี้เราจะแล้วเพิ่ม พอมีปลาแม่อีก
แล้วก็กัดคำหนึ่งค่ะมันเป็นกับหม่าล่าแล้วอร่อยมาก
อืม
เอามาอีกดิเอากุ้งมาอีกไงลูก
กัดนิดเดียวนะ ให้ค่ะ
เอามาเลยกุ้งมาเลย
อืมอร่อย
อร่อยมากกุ้ง
อืมอร่อย
เดี๋ยวลอง
อืมอันนี้อร่อยหลายอย่างนะ
ชิม ชิมกุ้งนี้บ่
เออ
ชิมดูชิมดูชิม
อะไรครับ ได้ชิมดู เวอร์กว่า
อืมคืออร่อย
ตัวมาล่าอร่อยกว่า
อุ้ยพ่อตอนใหญ่พ่อ
เก็บกินมันอ่ะ
มามา
ข้าวมันแปลกๆข้าวมันสีดำๆอ่ะ
มันโรยสาหร่ายนะคะ
นะ อืม
เดินไปบอก
อ่า ฉันเดินไปบอก เอาเอากุ้งหม่าล่าเพิ่ม
อีกจานนึง กินหมดห้างเหรอก็ด่าอืม
ยังเขาให้ชิมทุกคน
เฮ้ยอร่อยมากเลยหม่าล่า
ใจเย็นค่อยๆกิน
อืมอร่อย
อืม แกมหามันเนี่ย จะได้ น้องกินไม่หมดหรอ
ชิมไม่สุด
เออน้ำจิ้มไอ้ซอสมันมีเอกลักษณ์นะอร่อยนะ
ขออีกชิ้นหนึ่ง
อืมอร่อย
โอ้ชิ้นใหญ่เกินพ่อเอาสิ
นะ คือเล็กๆเลย
ชิ้นเล็กๆแล้วเหรอครับพ่อ
อืมอืมไปไปเลยไป
ว่า
อืมจริงอ่ะ
พ่อ
พ่อมันมี
ใหญ่เกิน
ปลาสเต็กบาร์แม่อีก
ใครทำใครทำ
อืม
ที่การกลับมาครั้งนี้จะมาไม้ไหนอีกเนาะ กลับมาอะไรเป็นอะไรก็ไม่รู้ทุกทีแต่บางทีก็ตึงบางทีก็อะไรก็ไม่รู้ ไม่จะทำเท่
กลับมา
มีหาที่ไปเที่ยวหนองหนาวกันดีกว่าครอบครัวเราละ
เนี่ยครับมีการกลับมาทีไรตรงนี้อะไรก็ขึ้น มันแบบครั้งนึงก็ผ่าตัดอยู่ในกระเป๋าผ่าตัด มีแต่อะไรบุกเกิดขึ้น
หาที่หนาวๆไปเที่ยวกัน
อืม อร่อย
อืมเผ็ดครับ
ต้องเบาๆข้าวเพราะกินกับปลาปลาไปซื้อเฉพาะผัก ไม่ได้ซื้อข้าว
นะ
เฮ้ยหม่าล่าอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อย พริกก็อร่อย
ปกติกินหม่าล่าอย่างนี้เลยอะ แม่จิ้มกับน้ำมันเนี่ยโคตรอร่อย
อืม มันคือหลับหนึ่งกันมั้งนะ
น้ำเนี่ยอร่อยมาก
เผ็ดครับ
น้ำอ่ะ
ไม่รู้ว่าเผ็ด
เผ็ดด้วยนะ
เผ็ดแซ่บมากเลย อืม
แสบตา
เอา
บอกใครหลังๆก็ชอบแสบตาก็ต้องมีปัญหากับตา
ข้างเดิมป่ะข้างซ้ายข้างขวา
อืม
เพราะว่าน่ะแม่พันธุพันธุกรรมเราเป็นอะไรที่ตาแยกกันไม่รู้
อืม
มีแต่อะไรมากมาย
ตาตั้งแต่เกิดมาตาเรากับว่าเท่ากันแล้วนะ คือแก้เหมือนชอบเจ็บตาชอบคันตาอะไรไม่รู้
เออแม่แหละแสบตา
ครบแล้วครบแล้ว
เอาหางกุ้งมาเล็มนึกเสียดายหางกุ้ง
อืมแล้วไม่ถึงคิวพ่อเลย
อยู่พ่อคืออะไร
อะไรเอ่ยของแก้ม
ไก่ย่างใช่ไหม
แหม
ค่ะ
ไข่มาแล้วแก้มเพิ่มไข่ไง
อืมของแก้มเป็นไข่เพิ่มเลยพ่อไม่รู้ของพ่อไม่มี
อืม
เอ้า
เขาไม่มีไข่ไข่ของ
ของพ่อไม่มีไข่
โอ้
แก้ม
เขาสั่งมาเพิ่มดิ พ่อไม่รู้
ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ต้องสั่งก็ได้นะ
เสียดาย
จะถ่าย
เขาเก็บ
อืมอืมไม่
รูปก่อนไหม
อ๋อ
สั่งไข่มาคนเข้าไปเลย ไข่ก็มีอยู่แล้วสั่งไข่มาที่หนึ่งไง
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
มันมีเพิ่มออนเซ็นต่างหากเลย
ไม่ตอนแรกอ๋อแกลืมสลับกันตอนแรกสั่งสันคอหมูแล้วให้เป็นไข่หรือเปล่า
อืมพอพ่อไม่รู้ อืม
นี่ค่ะ
ใส่สี่เก็บอยากใส่ไข่เหมือนกัน
ไข่หนึ่งโค้กหนึ่ง
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่ะ
น้องๆว่าเดือนนี้ยังบอกเอาเจ้า อืม ไม่สั่งไปกัน
แก้มคะเอาไข่ออนเซ็นกับโค้กเพิ่ม
โค้กโค้กกระป๋องหนึ่งแล้วไข่ออนเซ็นถ้วยหนึ่งอ่ะ
อย่างละ
อยากใส่ไข่ด้วย
ครับ
อยากข้าวไข่ด้วย
เอาไข่อีกไข่สอง
เอ้ยไข่ไข่
ไข่สอง อ๋อไม่นาน เพิ่มเป็นเราเลย
เออเอ้า บอกพี่เขาแล้วเหรอ
ไม่
เขาไม่ลืม
ไก่
เอ้า
ไอ้
มันเขาเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามา
เราเราไม่เรามี
เขาบอก
ไอ้
ใครสั่ง
ปลา
วินั่นนั่นอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ
ปลาสบะ นี่คือเครื่องเคียงของเรา
ประเทศเหรอ
ไข่ขาวดอง
ปลาทูประเทศญี่ปุ่นมีเลย
อร่อย ข้าวเป็นข้าวแบบเม็ดใหญ่
ไปเอาปากว่ะ
เดี๋ยวสั่งโอ้ยโหเยอะอ่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาไข่ก่อนสั่งไข่เพิ่มแล้วเก็บ
แต่ก่อน
ครับแล้วเพิ่มอีกหนึ่งครับเมื่อกี้ขอโทษ ครับผมถูกต้องครับ
ไข่ได้เลย
อร่อย
อืม
ว่าอันเก็บสั่งในแก๊ปอันเผ็ดเกิน
อืมแต่มันแก้มันนานมั้งไข่เลยเดิม
อร่อยทุกครั้งก็กินก็อร่อยเนาะ
อร่อยอร่อย
เพิ่งรู้เนี่ย ครับผมเก็บ
เก็บเอาเลย
ลองเอามาคลุกกับข้าว
อืม
คลุกกับข้าว
เป็นครับอร่อยนะ
อร่อย
ไข่คลุกกับข้าว
แบบกินปลาด้วยลูก
นิดหน่อยอร่อยกว่า
ปลาอร่อยเผ็ด
อร่อย หนังหนังมาเนี่ย
อืม
แม่สั่งแต่กลับไงแล้วจะเอาราดข้าวก็บอกแล้วจะกลับเอา
อืมอร่อย
อร่อย
เนาะ
เพราะอะไร อืมเอาหนังให้พ่อหน่อย
อืมทิชชู่มีจำกัดเหรอ
อะไรหยิบให้หน่อยหยิบได้
แล้วสมัยแม่นี่เรียกแฟนกันว่าอะไรกัน
ไม่ได้หนัง
พ่อกับแม่เหรอ
สมัยแม่ยุคแม่
แม่ก็ตัวเปิ้ล
เนาะไม่แบบคนกลาง
แล้วตอนนี้เรียกว่าอะไรนะ
เจ้าค่อยเมื่อก่อนก็เมื่อก่อนเรียกกับพ่อก็
คุณผม
คุณหลินคุณนี้ผมอย่างนี้ผมนี้คุณอย่างนี้คุณอย่างนั้น
จริงเหรอ
เมื่อในนั่งเรียนนี่แหละ
เอาไปเอามา
ไม่โตโตกันแล้วเนี่ย
ใช่เอาไปเอามาพ่อก็เรียก เรียกตัวเองก่อนตัวเอง
เรียกว่าอะไร จริงเหรอ
อืม
ทีนี้ก็เลือกเรียกตัวเองค่ะ
แต่แต่ชอบแบบ
พักพักพักหนึ่งเรียกตัวเองเนาะ
แต่ชอบแบบลาวเลย
พักหนึ่งเรียกตัวเองอยู่ไปอยู่มาเริ่ม
คอยเจ้า จบ
เจ้าค่อย
พอสนิทกันด้วยมั้ง
ใช่สนิทกันมากขึ้นอยู่แบบบ้านเราบ้างเออเป็นค่อยเป็นเจ้า
แล้วแฟนเก่าแม่อะแบบสมัยนักเรียนแบบหนุ่มๆมาจีบ
อ๋อ puppy love หนุ่มๆเด็กๆใช่ไหม
เออใช่
ถ้าอยู่ทางเหนือก็เปิ้ลตั๋ว
อืม
มันยังน้อยกว่ามาแล้ว
คำว่าเปิ้ลตั๋ว
บอกยังกินน้ำมันนะ
อะไรมาอีกอ่ะ
กุ้ง
หมดแล้วหมดแล้วหมดครบแล้ว
ซอส ซอส ซอสอร่อย
คิงฮานี่เป็นเพื่อนถ้าแฟนกันน้องเปิ้ลตัวเปิ้ลตัว
เหรอ
โอ้ชื่นใจ
ชื่นใจที่เปิดวงความลับเหรอ
โค้ก ขอพรหน่อยได้ไหม
มาเร็วอยู่เหรอ
เอาสุดแล้วไม่มี
หืม
มาเร็วอยู่
มาเร็วอยู่อาหารมาเร็ว
หนึ่งแป๊บๆเลย
หมดแล้วเนาะ
โอเคครับเรียบร้อยทุกคน สวัสดีบ๊ายบาย
หมดภายในกี่นาทีอะ
บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีบ๊ายบาย สุขสันต์วันเกิดนะสุขสันต์วันเกิด
ครับอยู่เลยครับ
นี่มา
แต่มันเกิด